สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาทุกท่าน ครูชื่อครูสุมาวดีจันเพนหัวหน้างานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ซึ่งมีหน้าที่ประสานงานใน สถานประกอบการต่างๆ เพื่อจัดส่งนักเรียนนักศึกษาเข้ารับการฝึกงานและฝึกอาชีพ ให้ตรงตามสาขาที่นักเรียนนักศึกษาได้เรียนมานะคะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณบุรีของเรานั้น จัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีจำนวน 3 ระดับด้วยกันนะคะ 1. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือระดับปวชนะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน 3 สาขาวิชา ได้แก่ 1. สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ 2. สาขาธุรกิจค้าปลีก 3. สาขาการโรงแรม 2. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส มีอยู่ด้วยกัน 8 สาขาวิชา ได้แก่ 1. สาขาเทคโนโลยีแฟชั่นและเครื่องแต่งกาย 2. สาขาอาหารและโภชนาการ 3. สาขาการตลาด 4. สาขาธุรกิจค้าปลีก 5. สาขาวิชาการบัญชี 6. สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล 7. สาขาการบริการอาหาร และเครื่องดื่ม 8. สาขาการจัดประชุมและนิทรรศการ 3. ระดับปริญญาตรี 2 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาบัญชี 2. สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ในการเรียนการสอนระบบทวิภาคีนะคะ นักเรียนจะต้องเรียนที่วิทยาลัยครึ่งหลักสูตร และ ฝึกงานในสถานประกอบการครึ่งหลักสูตร หรือไม่น้อยกว่า 1 ปีการศึกษานะคะ ในระหว่างการฝึกงานในสถานประกอบการนั้น นักเรียนจะมีรายได้ และมีสวัสดิการต่างๆ ขึ้นอยู่กับสถานประกอบการต่างๆ นั้นได้ให้รายได้กับนักเรียนเท่าไหร่นะคะ ถ้าผู้ปกครองท่านใดสนใจ ส่งบุตรหลานมาเรียน อาชีวะของเราได้นะคะ ในระบบทวิภาคี สวัสดีค่ะ